ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ สูบน้ำใส่แปลงหญ้าพี่น้องนะครับ สูบน้ำใส่แล้วครับ น้ำหลายนะครับ นี่ เต็มไปเบิดแล้วพี่น้องครับ นี่ 2 ไร่นะครับ ผมสูบใส่ 2 มื้อแล้ว น้ำเต็ม อยู่กับแปลงปล่อยนะครับ นี่เป็นแปลงปล่อย แปลงหญ้าแพงโกลา ผมเตรียมไว้งัวกินเดือนกุมภานะครับ กุมภามีนาครับ เพราะว่าเดือนมกราผมสิให้เพิ่นเจริญเติบโตอีกเดือนหนึ่งพี่น้อง ผมก็สิค่อยปล่อยงัวลงนะครับ ปล่อยงัวลง ช่วงนี้ผมก็ปล่อยลงแปลงที่ผมได้ทำนาอยู่ครับพี่น้องนี่ เอางัวมายืนคอกไว้ก่อน เป็นคอกบ้านๆ พี่น้อง เพราะผมเลี้ยงงัวสายต้นน้ำสายพัฒนา นี่ครับ อยู่แบบนี้ครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ แปลงหญ้าแพงโกลาน้ำท่วมแล้ว สูบใส่ 2 มื้อเต็มเลยพี่น้องครับ นี่เป็นแปลงปล่อยนะครับ กำลังเขียวนะครับ กำลังเขียวเลย ผมก็ได้เอาปุ๋ยใส่น้อยหนึ่งพี่น้อง เอาปุ๋ยอ้อยขึ้นน้อยเดียว บ่ได้ใส่หลายนะครับ นี่ พอได้เขียวขึ้นนะครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา นี่ครับ การดูแลแปลงหญ้าก็สำคัญพี่น้อง ถ้าบ่ได้มีการเตรียมน้ำไว้นะครับ มีการเตรียมน้ำไว้ เพราะว่าหญ้าเพิ่นก็สิบ่เขียวบ่งามพี่น้อง หญ้าก็สิบ่เขียวบ่งาม นี่แหละครับ แปลงหญ้าแพงโกลาแปลงปล่อย เขียวแล้วพี่น้อง นี่ เก็บฝากพี่น้องเฮา แพงโกลาเป็นหญ้าที่เจริญเติบโตเร็วเด้พี่น้อง เจริญเติบโตเร็ว เขียวงาม หลังจากผมปล่อยงัวลงแล้วผมก็ตัดนะครับ นี่ครับ ตัดต้นไวยราบต้นหนามออกนะครับ ตัดต้นหนามออกแล้วผมก็สูบน้ำใส่นะครับ เพิ่นก็โป่งขึ้น อันนี้ผมใส่รอบสองนะครับ ได้อาทิตย์หนึ่งพอเห็นสีเขียวนะครับ เพิ่นโป่งขึ้น ผมก็เลยเอาน้ำเข้ามารอบหนึ่ง ก็เลยเอาปุ๋ยมาผิวไว้พี่น้อง ก็บ่ได้ใส่หลายนะครับ รอเพิ่นขึ้นหน้อยหนึ่ง นี่กำลังเขียวงามนะครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา ต่อไปเดือนกุมภามีนาปีหน้าก็บ่มีหญ้าดอกครับ แต่บ่มีหญ้าปลูกพี่น้อง ต้องปลูกหญ้าไว้ครับ แล้วผมก็สิไปไถครับ ไถแปลงที่ทำนาแหละครับ ตั้งใจว่าสิไถไว้จัก 2-3 ไร่ 3 ไร่นะครับ ผมสิได้แบ่งปลูกข้าวโพดนำพี่น้อง ปลูกข้าวโพดไว้ให้งัวได้กินนะครับ ต้องเตรียมไว้เลย ต่อไปพี่น้อง นับเดือนได้เลย ช่วงนี้ผมก็ตัดอยู่แปลงด้านล่างนะครับ แปลงตัดอยู่ 10 ไร่พี่น้อง กำลังงามคือกันครับ ตัดหมุนรอบพอดีนะครับ นี่บรรยากาศฝากพี่น้อง คอกบ้านๆ คอกงัว อยู่แบบนี้นะครับ เอางัวขึ้นมาพักไว้ นี่ครับ แดดก็ส่องเข้าไป คอกงัวก็แห้ง คอกงัวแห้ง งัวก็เลยนอนนี่พี่น้องนะครับ คอกงัวแห้ง งัวก็เลยนอน นี่เก็บฝากพี่น้องเฮาเลย นี่บรรยากาศเลยพี่น้อง ถ้างัวได้นอนน่ะอ้วนนี่ครับ แดดส่องเข้าไป คอกบ้านๆ เพราะว่าผมเลี้ยงงัวสายต้นน้ำ สายพัฒนาพี่น้อง แยกกันอยู่ คอกละตัว หญ้าเขียวงามเลยพี่น้อง นี่ครับ เตรียมไว้งัวกินปีหน้านะครับ กุมภาปล่อยลงนะครับ มกราให้เพิ่นได้เจริญเติบโตอีกเดือนหนึ่งครับ ขออีกเดือนหนึ่ง ขอแค่อีกเดือนหนึ่งครับ สิได้ปล่อยงัวลงนะครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ พรในดี พรในเลิศ ดลบันดาลพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน กล่าวคำว่าสวัสดีครับ